โอเคก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิว ผมจะมาถามคนดูว่า จะให้ผมรีวิว ตัวอะไร นะครับ เพราะว่าผม มีหลายตัวจนไม่รู้ว่า จะรีวิวตัวไหนก่อน ก็เลยมาถาม คนดูนะ ก็จะมีตัว มิกุ สองตัวนะ ก็พิมพ์มาเลยว่าอยาก ดูตัวไหนอะ ก็จะมีกล่องใหญ่กับกล่องเล็ก แล้วก็จะมี figure ของทันจิโร่ แล้วก็อีก หนึ่งกล่องของ ทันจิโร่เหมือนกันนะ ก็อยากรู้ว่าคนดูอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรนะ ก็คอมเมนต์มาเลยว่าจะดูมิกุ กล่อง ใหญ่หรือว่ากล่องเล็กหรือว่าจะเป็น ทันจิโร่ของเซกาหรือว่าจะเป็นทันจิโร่ตัวนี้ฮะ ก็พิมพ์มาเลย พิมพ์ในได้คอมเมนต์นะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ขอตัวไปก่อนนะ บาย